Good morning ค่ะกะหรี่ทุกตัว เช้าเช้าดื่มน้ำชากันค่ะน้ำชาค่ะ น้ำชาตาช้างค่ะน้ำชาตาช้างค่ะ มึงรู้ไหมว่าโลกเนี้ยมันคือนรก โลกเนี้ยมันคือนรก เหี้ย พวกมึงน่ะมันคือสัตว์นรก สัตว์นรกนะเว้ย มันจะต้องมีเพศอยู่ด้วยกันสองเพศเท่านั้น เท่านั้นเท่านั้นเพศสภาพมันต้องมีสองเพศเท่านั้นคือเอ่อตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวผู้หรือตัวเมีย การเกิดของพวกมึงอ่ะมึงจะต้องเกิดจากมดลูกของตัวเมีย มดลูกของตัวเมีย เพราะว่าตัวเมียเป็นผู้เอ่อนำชีวิตเป็นผู้นำพาชีวิตให้เกิดขึ้น ผู้หญิงเนี่ย คือผู้นำชีวิตผู้สร้างสรรค์ชีวิต เอ่อเพศหญิงเนี่ยเป็นเพศที่ให้ชีวิตอย่างแท้จริง มึงรู้ไหมซะเหี้ย ผู้ชาย เปรียบเสมือนอีโก้ ผู้ชายเปรียบเสมือนอีโก้ ผู้หญิงเปรียบเสมือนวิญญาณ ผู้หญิงเปรียบเสมือนวิญญาณ อีโก้เป็นอะไรที่ภายนอก วิญญาณเป็นอะไรที่ภายใน อีโก้เป็นอะไรที่ภายนอกคือเป็นทางกายภาพมึงจับต้องได้อย่างเงี้ยอ่าภายนอก ผู้หญิงเป็นอะไรที่ภายในเป็นเป็นวิญญาณอยู่ในโลกภายใน อีโก้เนี่ยมันอยู่ในโลกภายนอก เอ่อมันทำมันขับเคลื่อนชีวิตในโลกภายนอกแต่วิญญาณนะขับเคลื่อนชีวิตจริงๆอยู่ในโลกภายใน มึงดูสิผู้ชายมีควย ควยมันโผล่ออกมาไอ้เหี้ยภายนอกไหมล่ะไอสัตว์ แล้วมึงดูสิผู้หญิงมีหี หีมันลึกเข้าไปอ่ะเออมันเอาควยใส่เข้าไปอ่ะผู้หญิงมันภายในหรือเปล่าไอสัตว์ แล้วมึงดูสิโลกนี้ทำไมต้อง เอ่อมีผู้หญิงเยอะขึ้นเยอะขึ้นผู้ชายน้อยลงน้อยลงผู้หญิงเยอะขึ้นเยอะขึ้นผู้ชายน้อยลงน้อยลงมึงรู้ไหมอีควาย กูจะสอนมึงให้นะ ก็เพราะว่าพวกมึงอ่ะเอาอีโก้จากภายนอกเข้าไปสู่ตัววิญญาณมึงภายใน ภายในมึงอ่ะโลกภายในหรือตัววิญญาณมึงอ่ะมันมีอีโก้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเพราะมึงเอาจากภายนอกเข้าสู่ภายใน พอมาอยู่บนโลกนี้ เพื่อความสมดุล ผู้ชายก็เลยจะต้องน้อยลงผู้หญิงก็เลยจะต้องมากขึ้น เพราะมึงเอาผู้ผู้ชายหรือมึงเอาอีโก้เข้าไปอยู่ภายในแล้วถ้ามันจะสมดุลได้ภายนอกมันก็ต้องมีวิญญาณก็ต้องมีความเป็นเพศหญิงที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเหี้ย แต่ตอนนี้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอ่ะมันเอาอีโก้เข้าไปมากขึ้นมากขึ้นไงแต่ผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวแทนของวิญญาณภายนอกเนี่ยก็ต้องก็เลยต้องมีเอ่อเพศหญิงเยอะเพราะว่ามึงเอาอีโก้คุณผู้ชายเข้าไปอยู่ภายในคือเอ่อความรู้สึกและอารมณ์ที่มันไม่ดีที่มันเอ่อมีความถี่ต่ำอ่ะมึงเอาไปไว้ภายในแล้วภายนอกมึงก็ต้องมีเอ่อ มีผู้หญิงเยอะเพศหญิงมันก็เลยเยอะกว่าเอ่อเพศชายอีโง่อีโง่ และเพศชายนะส่วนใหญ่ก็กลายเป็นเอ่อ เป็นเกย์เป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย เพราะมันมาจากอะไรเพราะมันมาจากความสมบูรณ์ของจิตวิญญาณอีโง่เพศที่สามเนี่ยมันมาจากความสมบูรณ์ของจิตวิญญาณแต่พอมาเกิดโลกเนี้ยมันจะมีอยู่ได้แค่สองเพศเพราะมันเป็นนรกเหี้ยเพศผู้กับเพศเมียผู้หญิงกับผู้ชายเหี้ยมึงเลยเห็นไหมล่ะผู้ชายอ่ะกลายเป็นเออเกย์เป็นกระเทยซะเยอะก็นี่แหละ เขาเป็นเกย์เป็นกระเทยตั้งแต่จิตวิญญาณแล้วมีความสมบูรณ์ตั้งแต่จิตวิญญาณแล้วเหี้ยพอมาเกิดบนโลกเนี้ย เออ ก็ต้องเกิดเป็นเอ่อไม่ผู้หญิงก็ผู้ชายแล้วก็มีเพศข้างในที่เอ่อเพศทางจิตวิญญาณที่มันตรงข้ามกับทางเพศสภาพ นี่แหละเป็นที่มาของที่กูจะสอนมึงวันนี้เช้านี้